เรามาถึงคนที่เกิดวันศุกร์กันแล้วค่ะ ดาวศุกร์เนี่ยจริงๆเป็นดาวที่ดิฉันชอบนะคะ เพราะว่าเป็นดาวชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ เป็นดาวแห่งความสุข เป็นดาวที่มีความสุขนะคะสำหรับคนที่มีดาวศุกร์ดีๆเนี่ยนะคะ เวลาที่เราอยู่ใกล้เนี่ยเราจะรู้สึกมีความสุขแล้วเราก็จะไม่อึดอัดเลยค่ะนะคะ ดาวศุกร์ดีๆเนี่ยจะให้คุณเกี่ยวกับของสวยงามนะคะ ของสวยงามหรือว่าพวกงานศิลปะต่างๆนะคะ แต่เวลาที่ดาวศุกร์เสียนี่ก็เสียเหมือนกันนะคะ มันจะเสียทั้งการเงินแล้วก็ความรักด้วยนะคะ แต่ถือว่าคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยไม่เลวทีเดียวค่ะ ดีเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่ The Hierophant ก่อนนะคะ Hierophant ตั้งตรงตรงนี้เนี่ยบอกถึงว่าถ้าคุณทำงานประจำนะคะ สังเกตดูลักษณะของเสานะคะ เสาที่ตั้งตรงแบบนี้เนี่ยสื่อถึงความมั่นคง ให้คุณกับงานประจำหรืองานที่อยู่ในสถานที่นะคะ ตัวเราเป็นสองคนนี้ค่ะ เป็นคนหัวล้านสองคนนี้นะคะ มันจะสื่อถึงว่าสัปดาห์หน้านะคะ ถ้าคุณมีปัญหานะคะ จุกจิกกวนใจในที่ทำงาน หรือปัญหาอะไรที่คุณต้องการคำแนะนำเนี่ย อย่าลืมที่จะเข้าไปหาผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าคุณจะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้ใหญ่ และผู้ใหญ่ก็จะให้คำแนะนำที่ดีทีเดียวค่ะ ต้องบอกว่าสัปดาห์หน้าของคนที่รับราชการ หรือว่าทำงานที่มีเจ้านายนะคะ ไปได้สวย มีปัญหาปรึกษาผู้ใหญ่เอาไว้นะคะ มาดูในตำแหน่งของการเงินกันบ้างนะคะ เป็น The World เป็น The World ตั้งตรงนะคะ The World ตั้งตรงตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าคุณมีความประหยัดมากขึ้นนะคะ คิดมากขึ้นเกี่ยวกับการใช้เงินนะคะ ไม่สุรุ่ยสุร่ายเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยต้องถือว่าการเงินเนี่ยพอไปได้นะคะ พอไปได้ก็ยังดีกว่าไม่มีให้จับจ่ายเลย และสิ่งที่ดิฉันชอบเกี่ยวกับไพ่ใบนี้จริงๆเลยก็คือว่าคุณรู้คุณตระหนักรู้เกี่ยวกับการใช้จ่าย และคุณคิดเกี่ยวกับการที่จะเก็บออมเงินเกิดขึ้นด้วยตรงนี้ต้องถือว่าเป็นส่วนที่ดีมากๆสำหรับไพ่ The World ในตำแหน่งของการเงินนะคะ มาดูในเรื่องของชีวิตรักและครอบครัวค่ะ เป็น The Lover ตั้งตรงค่ะ ไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะ จะให้คุณกับเพศตรงข้ามแล้วก็ในเรื่องของความรักมากๆเลยนะคะ เวลาที่ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นและตัวเรายังเป็นโสดอยู่นะ แสดงว่าสัปดาห์หน้าเราจะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบคนที่ถูกอกถูกใจและเป็นคนดีด้วยค่ะ เพราะดูไพ่สิคะ ไพ่ที่ประกอบข้างๆเนี่ยเป็นทั้ง The Hierophant นะคะ เป็นทั้ง The World นะคะ คนดีคนนี้อาจจะอายุมากกว่าคุณนะคะ อาจจะอายุมากกว่ากว่าคุณก็เป็นไปได้ด้วย เพราะมันเป็น The Hierophant เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถือว่าความรักภายในสัปดาห์หน้านะคะ การเงินนะคะ แล้วก็การงานของคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยต้องถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะคะ ยังไงก็ยินดีด้วยค่ะ